โอเค ก็วันนี้วันอาทิตย์ ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แจ้ง อ่า บุคลากรที่ คัดเลือกคัดสรร อ่า บุคคลที่จะ ให้เราซื้อของในการทำบุญ โดยเฉพาะของที่เป็นของในประเทศไทย ตรงนี้เนี่ยเราแจ้งเพื่อทราบนิดนึงนะ คือ เอาตรงๆ ของที่ทำบุญเราต้องการของดีแล้วก็ของมีคุณภาพ นะคะ แล้วก็ต้องการแม่ค้าที่เป็นแม่ค้าจริงๆ ไม่ได้ต้องการ สิบแปด มงกุฎ สิบแปด มงกุฎหมายถึงพวกที่ ไม่ได้เป็นคนขายของจริง แต่ต้องการและมีประสงค์ที่จะหลอก คือพูดจากระร่อนปิ้นป้อนตอแหล คือเอาตรงๆเสียสุขภาพจิตเราไม่ต้องการคอนเน็กกับบุคคลประเภทนี้ นะคะ ก่อนที่จะรับใครเข้ามา เช็คก่อน เช็คหน้าเช็คหลัง อ่า คือความใจดีอ่ะ มันต้องดีให้ถูกคน แต่ถ้าเจออีตอแหลขึ้นมาเนี่ย ก็ ก็กูก็ไม่มีความจำเป็นต้องใจดี แล้วก็ไม่ได้อยากทะเลาะ เพราะรู้ว่าทะเลาะไปก็ไม่ชนะ นะ ไม่ชนะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะชนะไปเพื่ออะไร ไม่มีความจำเป็น นะ เอาออกไป นะ หากเป็นพนักงานในองค์กรไล่มันออกไป ฉันไม่เอา ฉันไม่เอา สิ่งไหนทำได้ บอกว่าทำได้ สิ่งไหนทำไม่ได้ บอกว่าทำไม่ได้ ฉันต้องการมืออาชีพ ฉันไม่ได้ต้องการ อ่า ผู้หญิงที่อะไรก็ไม่รู้ สิบแปด มงกุฎ หรือทำนิสัยสันดานลับๆล่อๆตรงนี้ก็ไม่เอา ไม่ต้องการ ฉันต้องการของที่ดีและมีมาตรฐาน หากประเทศไทยไม่มี นำเข้ามาให้หมด ส่งนำเข้าจากต่างประเทศมาให้หมด คือทำไมฉันเห็นแต่ อะไรเนี่ย เออ ร้านที่ดีมีนะ แต่ร้านที่ไม่ดีก็มี แต่ไม่รู้ว่าใช่ร้านหรือเปล่า แต่คัดเลือกคัดสรรเข้ามานี่คืออะไร มีเกณฑ์มาตรฐานอะไรในการชี้วัดตรงนี้หรือเปล่าคะ มีมาตรฐานอะไรหรือเปล่า อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรใดๆ ของทำบุญเราเน้นเรื่องความสะอาด เราเน้นเรื่องมืออาชีพ หากทำไม่ได้ติดขัดตรงไหนต้องแจ้ง แต่ไม่ใช่โกหกตอแหล เลิกซะนะ นิสัยสันดานอย่างเงี้ย ทำงานองค์กรไหนก็ไม่ได้ ไม่มีใครเอา นะ ที่สำคัญเราไม่เอา เราไม่มีนโยบาย เอ่ มีคนงานที่เป็นคนโกหกตอแหล เราไม่ชอบนะ การช่วยเหลือคนน่ะ ต้องช่วยคนที่เขาเป็นคนจริงๆ ไม่ใช่สัตว์ การโกหกตอแหลไม่ใช่นิสัยของคนหรือมนุษย์นะ มันคือการแก้ผ้าเอาหน้ารอด มันเป็นการพูดจาตลบตะแลงปิ้นป้อนหลอกลวง เพื่อให้ได้เงิน หรือการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อให้ได้เงิน แบบเนี้ยก็ไม่เอา อ๋อ มันไม่สมควรได้รับการช่วยเหลืออะไรใดๆเลย นะ เหมือนมันช่วยงูพิษอะ แล้วก็คำพูด ปาก ปากเสีย อ่า ปากเสียออกไป ปากหมาออกไป สันดานเหี้ยออกไป ไม่มีความจำเป็นที่ฉันต้องเกรงใจเลย คือคนแบบเนี้ย เหมือนพอเราดีด้วย แล้วปีนเกลียว ไม่ ไม่เอา นะ ตรวจสอบ ตรวจเช็คดีๆ คุณภาพอ่ะ เราเน้นช่วยคน ไม่ได้เน้นช่วยเหี้ย นะคะ ไม่เน้นช่วยเหี้ย มันหมดยุคสมัยโกหกตอแหลแล้ว ตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับสูง วันนี้เจอแต่เหี้ยๆ มันเป็นอะไรกันมากมาย อืม มันเป็นอะไร เราไม่รู้นะ เพียงแค่การทำบุญแต่ละครั้ง มันต้องทำเยอะ มันต้องใช้เยอะ มันต้องใช้เยอะ ของเยอะ หากทำธุรกิจทำอะไรใดๆที่มันได้เงินมาเยอะ มันก็ต้องให้เยอะ มันก็ต้องทำบุญเยอะ มันก็ต้องทำได้จริง และไอ้คำว่าทำได้จริงอ่ะ ฉันต้องการคำว่ามืออาชีพ ไม่ได้ต้องการไก่กาอาละเล่หรือผู้หญิงข้างทาง ที่ไม่มีประสิทธิภาพ แต่ต้องการแต่เงิน ฉันก็ไม่เอา แล้วก็เลิกเล่นละครตอแหล ไม่ชอบ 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 หากประเทศไทยหาของที่ดีไม่ได้ ก็ไม่ต้องเอามา ไม่ต้องเสนอหน้า ไม่ต้องสารแหน่ นำเข้ามาให้หมดเลย นะ นำเข้ามาให้หมดเลย เอาตรงๆ รู้สึกแย่มาก แย่มาก รู้สึกแบบ นี่คือการเทคแคร์ แม้กระทั่งการทำบุญสร้างกุศลยัง ยังเจอกับอะไรก็ไม่รู้ตัวอะไรอ่ะ คนดีๆมีนะคะ ที่ขายของอยู่อะ แต่คนที่ไม่ดีเนี่ยอย่าเอาเข้ามาได้ปะ คือมันเขาเรียกว่าอะไรอะ มาตรฐานในการคัดเลือกคัดสรรคืออะไร คืออะไร อืม คือของบางอย่างอะ มันไม่ได้จำเป็น ไม่จำเป็น แต่เราซื้อเพราะเราต้องการแค่อุดหนุน แล้วเราก็แค่ต้องการนำของนั้นไปทำบุญสร้างกุศล ซึ่งจริงๆแล้วอะซื้อที่ไหนก็ได้ เจตนาจะซื้อที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องซื้อใคร หรือล็อบบี้ใคร หรือใคร ใคร ใคร หากความซื่อสัตย์ความจริงใจไม่มีก็คือออกไป ไม่เอาใครสักคนไม่เอา นะ เออ ไม่เอา เพราะฉะนั้นตรงนี้คัดเลือกคัดกรองด้วยนะ ไม่ได้อยากเสียประสาท เออ เราไม่ค่อยชอบนะ คนที่จะมาละลิกละลี แล้วก็มาทำนิสัยสันดานแบบเนี้ย เราก็ไม่เอา นะ ให้เขาไปขายแถวข้างทางเถอะ ไม่เอาอ่ะ อ่า คัดเลือกคัดสรรดีๆ นะ แล้วก็ไม่มีใครโง่ นะ อืม เพราะฉะนั้นอย่า ไม่ใช่เพื่อนเล่น เอามันออกไป อีพวกตอแหลทั้งหลายเอาออกไปให้หมด ไม่เอา เอาแต่มืออาชีพนะคะ สรุปก็คือว่าถ้าหากไม่มีก็คือนำเข้ามาทั้งหมด หากเรื่องอาหารไม่ได้อะไรใดๆไปจ้างร้านที่เขาเป็นมืออาชีพ และเขาสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเขาทำได้ใน limit ที่เท่าไหร่ ในวันนั้นวันงานหรืออะไรใดๆ ร้านต้องแจ้งว่า โอเค ผมมี limit ทำได้แค่หนึ่งร้อยชุดครับ เออ อันเนี้ยคน อันเนี้ยคือมนุษย์ อันนี้คือมืออาชีพ เขารู้จักตัวเขาเองดี แล้วเขาก็มีสติแล้วก็ปัญญา คนที่มีปัญญาเวลาที่เขาได้รับออเดอร์เยอะ เขาจะบริหารจัดการเป็น นั่นคือผู้มีปัญญา แต่ผู้ที่ไม่มีปัญญามันจะโกหกตอแหล โดยที่ปัญญามีอยู่แค่เนี้ย แล้วก็มาโกหกสร้างเรื่อง แล้วก็มาทางตันว่าทำไม่ได้ นี่คือผู้ไม่มีปัญญา เพราะฉะนั้นคัดออกไป อย่าเอามันเข้ามา ฉันไม่ต้องการ นะ รูปร่างหน้าตาดีไม่เกี่ยว เกี่ยวที่นิสัยและสันดาน ฉันไม่ได้ดูคนที่รูปร่างหน้าตา อ่า คัดด้วยนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้ง่ายนะ แล้วฉันก็ไม่ได้ว่าฉันจะซื้อของคนทุกคน ก็ต้องพิจารณาตัวเองด้วยนะ ของที่เอาไปทำบุญ มาตรฐานต้องดี แล้วมันก็ต้องได้ เออ เท่านั้นเอง ติดอะไรยังไงก็ต้องแจ้ง อย่างนี้ไม่เอา ต้องรู้นะว่าใครที่ฉันไม่เอา ไม่เอาคือไม่เอา อย่าทำนิสัยสันดานแบบนี้ มันคือทำให้เรารู้สึกแค่ว่า ไม่น่าไว้ใจ อืม ไม่น่าไว้ใจ ของถ้าซื้อแล้วไม่ได้ของ บล็อกไปเลย ไม่เอา อืม เราไม่อยากคุยกับ สิบแปด มงกุฎ เจอแต่ สิบแปด มงกุฎ เจอเยอะแล้ว ไม่เอา โอเคนะ